สวัสดีครับ ช่อง tamtam Channel นะฮะ นี่ครับรอยขี้เมาจะไม่มีเปไปเปมานะ ดูครับ ผมจะยกแขนกลางนี่เกือบสุดนะ หันแขนกลางเกือบสุดเลย นี่ แขนข้างนะครับ ข้างขวานี่จะไว้เยอะอยู่นะ2 นิ้ว 3 นิ้วนี่เลย2 นิ้วเลย หมุนขึ้นไม่ค่อยเยอะครับ อันนี้อาศัยกลบได้ดีนะ เนี่ยเจอหญ้าหนาๆอย่างนี้ก็เอาอยู่ครับ หญ้าในหนาตึ๊บ ดินแห้งแห้งแล้วนะ ไถก็ไม่เข้านะ เดี๋ยวจะเอารถวิ่งดูนะ มันจะเป๋ไหมเอา ดินเอียงๆนะ ดูครับ เนี่ย รอยขี้ไถจะตรงเลย วิ่งตรงเลยนะ ขนาดดินแห้งครับ หญ้าเยอะด้วย รถจะวิ่งตรงเองเลยนะ ขี้เมาจะไม่มีอีกปี ผมจะขันน็อต สปริงนี่ให้มันยันเยอะๆครับ เพื่อรถไม่เป๋นะ เมานะฮะ ตรงไม่ตรงนะดูครับ รอยไถก็ลึกเลยนะ หญ้าเยอะครับ